ค่ะ พี่อ้วนลลิดานะคะ Omnia Cafe เชียงใหม่ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องสารกาแฟที่ร้านเราใช้นะคะ คือจริงๆแล้วว่าที่ร้านเรามีทั้งกาแฟไทยกับกาแฟต่างประเทศอะจำหน่ายละในเรื่องของสารกาแฟคั่วบรรจุถุงนะคะ เรามีความตั้งใจว่าเราอะสนับสนุนกาแฟไทยเป็นหลักนะคะ ค่ะตอนนี้ก็มาถึงหัวใจสำคัญนะคะ เกี่ยวกับกาแฟจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ defect หรือสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในกาแฟคั่วนะคะ ที่พี่เขากำลังคัดเนี่ยก็จะคัดเอาตัวกาแฟที่สีด่างออกจากกาแฟ เราพูดถึงว่าสารกาแฟที่เราทำงานกับเกษตรกรที่เราได้มาใช่ไหมคะ เราได้มาเรียบร้อยแล้วอ่ะสิ่งที่เราทำก็คือการคัด defect ที่อยู่ในกาแฟเสร็จปุ๊บเราก็มาคั่ว คั่วในที่นี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ากาแฟตัวไหนมีคุณภาพ หรือควรจะปรับปรุงยังไงบ้างนะคะ เป็นไงมั้งคะคลิปเมื่อกี้ บางคนอาจจะตกใจนะคะว่าทำไมพี่อ้วน ต้องทำเสียงดังๆเวลาชิมกาแฟด้วยนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการในการ cupping กาแฟนะคะ การที่เรา slurp กาแฟหรือว่าสเปรย์น้ำกาแฟเข้าไปในปากนะคะ เป็นการทำให้เรารับรู้ถึงรสชาติของกาแฟที่แท้จริงของเขา แล้วก็ certify รสชาติได้นะคะ ก็เลยจะต้องเสียงดังนิดนึงอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ขั้นตอนทั้งหมดที่เราคุยมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ตั้งแต่เราคัดสรรเรื่องสารกาแฟนะคะ ไม่ให้มี defect เรียบร้อยแล้วนะคะ เราคั่วเมล็ดกาแฟ แล้วก็คัด defect เรียบร้อยแล้วอีกขั้นตอนหนึ่ง และมาถึงขั้นตอนสุดท้าย เมื่อกี้นี่เองก็คือการชิมกาแฟนะคะ ชิมกาแฟเพื่ออะไรเพื่อเราจะระบุรสชาติอยู่บนถุงกาแฟนะคะ เพื่อที่ให้พวกเราทุกคนเอฟกันไปนะคะ แล้วก็ไปชมให้ได้ taste note ตามในถุงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มันไม่ถูกสีเหรอ กระเป๋ากระเป๋า เริ่มหรือยังแล้วก็ไม่บอก
หัวร้อนหน่อยก็ได้นะ